สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะมา หมูกรอบเสร็จแล้วนะคะส้มตำเลย ร้อนๆเนาะนี่ หั่นเต็มจานเลยนะคะของลูกของสามีเนาะ แต่ตัวเองต้องจัดก่อนเลยนะคะต้องกินกับของแซ่บๆส้มตำเด้อพี่น้องจ๋า ส้มตำปลาร้านะคะแต่ไม่มีขนมจีนวันนี้ มา โอ้ย มากินด้วยกันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้า มาติดตามครัวต่างแดน Byยายจ๋าเนาะ นี่หนังหมู หมูกรอบนะคะ กับ ทำกับเครื่องไร้น้ำมันเนาะ ครั้งแรกพี่น้อง เนื้อนุ่ม แหมแห้งนะคะไม่ฉ่ำน้ำมัน ถือว่า โอเค มาจ้ะ พริก30กว่าเม็ดนั่นน่ะ ขอกินข้าวด้วยเนาะ โอ้โหคำแรก ก็เผ็ดจี๊ดแล้วนะคะ วันนี้มีสลัด มีต้นขึ้นช่ายเนาะ วิตามินสูงนะคะ มาลุยมือเลย ไม่มีเส้นวันนี้ หมูเนื้อในนุ่มนะคะ หนังกรอบ เข้าท่าใช้ดีนะคะวันนี้ครั้งแรกเนาะ ยายจ๋ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่กับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวต้องเรียนรู้เพิ่ม แซ่บๆค่ะ ทำเสร็จแล้วแอบกินอยู่ในครัวเลยนะคะ เนาะ ทำเสร็จกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปบริการลูกและสามีทีหลังนะคะ เพราะว่าหมูกรอบแบบนี้ไม่รู้ปู่จะกินไหมเนาะ สามีกินอยู่นะคะ โอ้แซ่บ แซ่บทุกอย่างนะขาดอยู่อย่างเดียว ขาดเพื่อนแย่งกินนะคะ สลัดอ่อนๆ กินผักเยอะๆนี่เพราะอะไรรู้ไหม แก้เผ็ด <laughs> ถือว่า หมูกรอบ อร่อยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน แก้มร้อนเผา นัวทั้งปลาร้านัวทั้งขี้ปูเด้อเนาะ หมูกรอบเข้ากัน ขอโทษขออภัยน้ำมูกไหล <laughs> ไม่ได้เติมน้ำอีกแล้วนะคะ ยิ่งเผ็ดยิ่งกินเด้อพี่น้อง อยากให้กินน้ำเด้เนาะ เผ็ดร้อนพริกแห้งด้วยเนาะ ไม่ไหว ขอข้าวช่วยนะคะ แซ่บอีหลี เผ็ดมากพี่น้อง โอ้ย เมื่อกี้สำลักเกือบตาย สะใจ แอบลูกแอบเต้ากิน สำลักส้มตำ เกือบตายแล้วพี่น้องเอ๋ย มากินต่อ โอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวคนจะมาขโมยกิน จากไอหมูกรอบนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับชมครัวต่างแดน Byยายจ๋านะคะ อาหารก็ไม่ได้เลิศหรูเนาะ อยู่เมืองนอกก็ขาดอาหารไทยเราไม่ได้ ทำไม่เป็นก็ฝึกเอานะคะ พอได้กินเนาะ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สู้ๆนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ เดี๋ยวจะมากินต่อ